ทางเข้างานลอยกระทงมขครับ วันที่ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน โอ้อลังการ สวยงามมากครับ สวยงามสวยงาม อลังการงานสร้างอลังการงานลอยกระทงมของานสร้าง หุ่นหุ่นอู้หุ่นด้วย โอ้สวยงามอลังการ หุ่นด้วยมีหุ่นด้วย งานลอยกระทงมข สวยงามอลังการ หาที่ติบ่ได้
และลำดับต่อไปครับเป็นขบวนจากสโมสรนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์ ตอนนี้ครับรถอัญเชิญขบวนนะครับรถอัญเชิญถ้วยรางวัล การประกวดขบวนแห่และกระทงกำลังเคลื่อนผ่านหน้าท่านประธานในพิธีไปแล้วนะครับ ตามมาด้วยขบวนบุญสมมาบูชานาคครับจากองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งปีนี้มาในคอนเซ็ปต์สมมาสุวรรณาคาถวยกัลปนาท่าเจ้าหนองหานหลวงเสียงสุ่ม ตอนนี้ครับเครื่องสักการะบูชากำลังผ่านหน้าท่านประธานในพิธีครับ พระธาตุเชิงชุมเป็นปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสกลนครโดยสร้างขึ้นเพื่อครอบรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ไว้เหนือหินที่ประทับรอยพระพุทธบาทเพื่อสักการะบูชาและไม่ให้ผู้ใดข้ามผ่านรอยพระพุทธบาทโดยไม่รู้ตัวซึ่งหินที่ประทับรอยพระพุทธบาทสี่รอยนี้อยู่บนหลังขององค์พญานาคนามว่าพญาศรีสุวรรณคราชโดยมีเรื่องราวมุขเล่าว่าภายหลังจากการล่มสลายของหนองหานหลวงเก่าอันเกิดจากความขัดแย้งของธนมูลนาคและ พระเจ้าสุรอุทก เจ้าพิงคารเจ้าคำแดงพร้อมด้วยเสนาอามาตย์ไปตรวจหาชัยภูมิที่ตั้งบ้านสร้างแปลงเมืองเป็นที่ประชุมรอยพระพุทธบาททั้งสี่พระองค์เจ้าพิงคารจึงตั้งสัตยาธิษฐานว่าข้าพเจ้าจะพาครอบครองมา ตั้งบ้านสร้างเมืองขึ้นที่ภูน้ำลอดนี้เพื่อปฏิบัติรอยพระพุทธบาทด้วยขอให้เทพพยดาผู้มีฤทธิ์จงช่วยอภิบาลบำรุงให้บ้านเมืองวัฒนาถาวรต่อไปสักการะองค์พญาสุวรรณนาคราชผู้สร้างบ้านแปลงเมืองหนองหานหลวงนะครับ ต่อด้วยขบวนครับนางฟ้อนนางรำจากน้องๆองค์การนักศึกษาที่จะได้ทำการแสดงต่อหน้าท่านประธานในพิธีในลำดับต่อไปนะครับ
ตอนนี้มันก็ไม่มีแดด
ใช่ ถ้าหนูสมัยหนูนั่ง อันนี้ยังเป็นขบวนกลางขบวนแต่ละคณะ
ขอพระธาตุยอดฟ้ายอส่วนสู่สวรรค์แม่ขอนิพพาน
เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะกับขบวนของคณะผู้บริหารและองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นลำดับต่อไปนะคะก็จะ